รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ สิ่งที่มนุษย์เคยฝันไว้ว่าอยากจะทำให้ได้ ก็สามารถเป็นไปได้ด้วยเทคโนโลยีค่ะ เวลาที่เราเห็นนักบินอวกาศนะคะ ส่งภาพจากนอกโลกเข้ามาให้เราได้ชม ภาพเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เห็นภาพด้วยตาเราเอง ก็คงจะมหัศจรรย์มากๆเลยล่ะค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าเราทุกคนก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ด้วยตาของเราโดยไม่ต้องขึ้นไปบนอวกาศเลยล่ะค่ะ จากข่าวที่บริษัท SpaceVR เตรียมแผนที่จะติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไปกับดาวเทียมที่ชื่อว่า Overview หนึ่ง ซึ่งเป็นดาวเทียมวงโคจรต่ำที่จะปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ กล้องที่ติดตั้งจะเป็นกล้องความละเอียดสูง สอง ตัว เมื่อนำภาพจากทั้งสองกล้องมารวมกัน ก็จะได้วิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แล้วภาพนี้ก็จะส่งลงมายังโลก เปิดให้คนทั่วไปเข้าชมภาพนี้ได้ผ่านทางแว่น VR Virtual Reality ผู้ชมจะได้เห็นภาพจากห้วงอวกาศที่มองมายังโลกของเราแบบเสมือนจริง หันดูภาพแล้วก็มุมมองต่างๆได้รอบตัว เหมือนกับเราขึ้นไปอยู่บนอวกาศจริงๆเลยล่ะค่ะ เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นจริงๆนะคะ ซึ่งการที่เราได้เห็นภาพอวกาศแบบรอบตัวแบบนี้ ก็เกิดจากเทคโนโลยี VR หรือว่า Virtual Reality ค่ะ ซึ่งมนุษย์ก็พยายามพัฒนามาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ เพื่อที่จะสานฝันของมนุษย์นั่นเอง แล้ว VR นี้มีที่มาที่ไปยังไง ไปดูค่ะ VR หรือ Virtual Reality นี้ก็เป็นการจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนจริงนะคะ ให้ผู้ใช้เกิดการรับรู้แล้วก็รู้สึกเหมือนจริงมากที่สุด VR นี้เป็นเรื่องใหม่ที่เราได้รับรู้กันในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเทคโนโลยีนี้ได้ถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนามานานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะคะ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด เซอร์ชาลส์ วิสโตน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ก็คิดค้นทฤษฎีสเตอริโอสโคปิก ว่าด้วยการแยกภาพออกเป็นสองภาพค่ะ แล้วก็ให้ตาสองข้างของเรามองในมุมตรง สมองของเราก็จะรวมภาพสองภาพนี้เข้าด้วยกันค่ะ ทำให้เกิดเป็นภาพที่มีมิติ แล้วก็มีระยะใกล้ไกล ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มอร์ตัน ไฮลิกก็คิดค้นโรงหนังเสมือนจริง เซนโซรามาขึ้นมา เป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วเหมือนกับผู้ชมจะอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะคะ แล้วก็พัฒนามาเป็นแว่นเสมือนจริง จุดเริ่มต้นของแว่น VR ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ แต่แว่นนี้เนี่ยก็ยังทำได้แค่เหมือนเรานั่งดูหนัง แล้วก็ตัวเราจะอยู่ในเหตุการณ์ในหนังนั้นจริงๆนะคะ ถ้าเราหันซ้ายหันขวาภาพไม่ได้เปลี่ยนตามค่ะ ต่อมาก็เลยมีการพัฒนาเทคโนโลยี motion tracking จับความเคลื่อนไหวเพื่อให้เราเปลี่ยนมุมมองแล้วภาพนี่ก็เปลี่ยนตามสายตาเราได้ motion tracking นี้ก็คือการสร้างภาพรอไว้หลายๆมุมนะคะ แล้วใช้เซ็นเซอร์กำหนดให้ภาพเปลี่ยนมุมตามสายตาเราที่เรามองได้ค่ะ ระบบนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบแปด สร้างโดยไอแวน ซัตเทอร์แลนด์ บิดาแห่งคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ แต่ปัญหาก็คือภาพที่เปลี่ยนไปตามมุมมอง ทำได้ช้าแล้วก็ยังไม่เหมือนจริงค่ะ ผู้ใส่จะมีอาการเวียนศีรษะแล้วก็คลื่นไส้ ทำให้แว่น VR เลิกพัฒนาไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะตายจากโลกไปแล้วนะคะ แต่ว่านี่อีก สิบเจ็ด ปีต่อมา เทคโนโลยีนี้ก็ถูกฟื้นคืนมาอีกครั้งค่ะ ในปี สองพันสิบสอง บริษัท Oculus ก็ได้เปิดตัวแว่น Oculus Rift เป็นแว่น VR ที่ให้เราได้มองภาพเสมือนจริงรอบตัวเรา ไม่เวียนหัว ไม่คลื่นไส้ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ที่แก้ปัญหาอุปสรรคเดิมๆทุกประการค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราเสียเวลาเป็นร้อยกว่าปี เพื่อทำภาพให้แปรผันตามลูกตาเรา แต่ทำยังไงก็ไม่สามารถทำให้ภาพตามเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายก็เลิกไป แล้ววันหนึ่งเราก็มาคิดได้ว่าไม่ต้องพยายามทำให้ภาพตามเราเลยค่ะ แค่ทำภาพให้เป็นวงกลมครอบเราเอาไว้ แล้วเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้น แค่นั้นเองค่ะ เราก็จะเห็นทุกอย่างเหมือนจริง นี่ก็คือหลักการของภาพ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ ที่สุดมนุษย์ก็ทำสำเร็จนะคะ และการมาของแว่น Oculus นี้ก็ทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ค่ะ คือสร้างกรอบเป็นแว่นขึ้นมา แล้วก็เอาสมาร์ทโฟนใส่เข้าไป แล้วก็มองภาพต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะคะ ให้เราได้เห็นทุกอย่างรอบทิศ ได้ไปตามที่ต่างๆ ตามที่ฝันไว้ แม้เราจะอยู่ที่บ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นแว่น VR แบบหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำเองได้ค่ะ แต่ว่าเวลาหมดแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองทำแว่น VR เองดู ก็ไปดูที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า